แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย scalping sniper หรือว่า day trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนเทรดของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้นะฮะก็จะมีช่วงโซน supply นะครับชุดนี้กราฟก็ขึ้นมาถึงเรียบร้อยนะครับช่วง 22 นะ แล้วก็ในระหว่างวันนะครับในตอนบ่ายนะผมได้มีการอัปเดต setup เข้าไป ทางช่องทาง Telegram นะครับก็จะเป็น setup นี้นะ ที่ผมให้ buy ไปนะครับในช่วงเช้าเนี่ย กราฟเขายังไม่ได้มีการ test โซน demand ด้านล่างแล้วก็ supply ด้านบนนะ ผมก็ต้องหาจังหวะในการเทรด ระหว่างวันนะครับก็คือช่วงนี้นะ ผมให้แค่เป้าแรกไปนะครับเป้า2เนี่ยในส่วนที่ว่าใครจะถือไปถึง22เนี่ยอันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็มีการเข้าเทรด ระหว่างจุดนี้นะครับ เป็น demand นะครับ demand ชุดนี้นะครับที่ ยังสามารถรับราคาได้อยู่นะฮะเขาก็มีการ confirm อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ผมส่ง setup เทรดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็น setup นี้นะ ก็จะเป็น setup นี้นะครับรอย่อลงมานะครับแล้วก็ ค่อยเทรดนะครับ กราฟก็ดีดขึ้นไปนะตามแผนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาช่วง แนวต้านนะครับโซน supply 2922นะครับก็ได้มี engulfing กลืนกินนะครับ confirm ชัดเจนนะครับตรงนี้ หวังว่าหลายๆท่านน่าจะได้ของไปนะเพราะว่ากราฟ ค่อนข้างที่จะตามระบบนะครับตรงนี้ก็ลงไป ก่อนที่จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่สามารถผ่าน high ได้นะครับแล้วก็มีการปฏิเสธราคาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ สำหรับโซนสีแดงนี้นะครับเป้า Fibo ชุดลง127กับ 161.8 นะครับราคา2909กับ2905นะครับตรงนี้ผมก็อัปเดตเข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat นะครับ หลายๆท่านก็เฝ้ารอการ confirm ที่โซนนะครับตรงนี้ก็เกิด confirm นะครับกลืนกินนะ ตรงนี้เลยนะครับแท่งกลืนกินเกิดที่ไหนเกิดที่ โซนสำคัญนะครับแล้วก็มี bullish break เหนือขึ้นเหนือโซนขึ้นมานะครับตรงนี้ผมก็ได้เข้า buy ไปนะฮะ กราฟก็ขึ้นยาวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พักเลยเนาะ ก็มีช่วงดึกนะครับ โซนนี้ที่ผมอัปเดตไว้ในกลุ่ม Line Open Chat เหมือนกันนะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากราฟเขาเบรกกรอบนี้ได้ลงมานะครับ เราถึงจะสามารถ sell ได้นะครับ sell ระยะสั้นลงมาที่กรอบโซน demand ชุดนี้ได้นะครับ แต่ว่ากราฟราคาเนี่ย test แต่ว่าไม่เบรกนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้สำหรับโซนด้านบนนะครับ โซน supply ที่ผมรอไว้หลายวันแล้วนะครับ เข้ามาก็ ถ้าเกิดว่าเรารอเทรดที่โครงสร้างนะครับรอเสียโครงสร้างเนี่ยกราฟก็ไม่ได้เสียโครงสร้างนะครับ แต่ก็มีชุดนี้นะครับที่เสียโครงสร้างลงมา แล้วก็พักตัวลงมาระยะหนึ่งนะ แต่ก็ไม่หลุดโซนนะ แต่ว่าลงมาตรงเนี้ยก็ได้ประมาณ 600 จุดนะครับ แต่ผมไม่ได้ของนะ เมื่อคืนนี้ผมรออยู่ตรงนี้นะครับ รอเบรกแต่ว่ากราฟมันไม่เบรกนะฮะ ก็เลยไม่ได้เทรดนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพจ DTD Trader นะครับ ผมก็จะมา recap แผนที่ผมส่งไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Line Open Chat หรือจะเป็นกลุ่ม Telegram นะครับ ผมก็จะมา recap ไว้นะครับว่าแผนผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ win หรือ loss นะครับ ผมก็จะมาลงไว้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมเคลียร์กราฟออกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวโซนข้างล่างเนี่ยปล่อยมันเดี๋ยวผมตีขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเขาลงมานะ ตอนนี้ก็เล่น กราฟล่าสุดไปก่อนนะฮะ ล่าสุดนะครับตรงเนี้ยกรอบ sideway กว้างๆเนี่ยกราฟเขาได้มีการเบรกขึ้นมาได้แล้วนะฮะ เบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับสำหรับ supply ชุดนี้นะครับกราฟก็เริ่มนะฮะเริ่มเบรกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เบรกชัดเจนนะฮะ แต่ถามว่าชุดนี้ยังใช้ได้ไหมถ้าใน time frame ใหญ่เนี่ย ผมก็ต้องตอบว่ายังใช้ได้นะครับ ถ้าเราเทรด time frame ใหญ่นะ เนี่ยแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ก็คืออันนี้ยก low ใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นไปติด supply อาจจะมีการย่อถ้าเขาจะพัง supply นี้นะอาจจะมีการย่อระยะหนึ่งแล้วก็ค่อย พังขึ้นไปนะครับประมาณนี้ อ่ะ จุดเฝ้าระวังนะฮะ สำหรับ supply นี้แต่ต้องรอเสียโครงสร้างก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะ ดูที่ตัวเลขสีน้ำเงินนะครับทางด้านขวานะ2945ถึง2953นะครับอันนี้เป็นกรอบของ supply ตัวสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่จะเป็น new high นะอันนี้ก็มี liquidity นะครับตอนนี้เขากวาด liquidity เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้พูดในกรณี time frame ใหญ่ก่อนนะเทรด time frame ใหญ่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยกราฟเขามีการ test supply นะครับแล้วก็มี demand ส่งราคานะครับอันนี้คือ demand ตัวล่าสุดนะครับที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high สำหรับ time frame 5 นาทีนะครับ break high ได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่รอนะครับรอย่อลงมา รอย่อลงมานะครับจุดเนี้ยรอย่อลงมาที่ demand เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปต่อนะครับอันนี้ในภาพของ time frame เล็กแต่เมื่อไหร่ที่ demand นะครับที่เรารออยู่ตรงนี้เราอาจจะได้ confirm buy แล้วเรา buy นะฮะแต่ว่ากราฟขึ้นไประยะหนึ่งแล้วทุบลงมานะครับแบบนี้หมายความว่า demand ถูกทำลายนะฮะ demand ถูกทำลาย แล้ว เหตุผลอะไรที่ demand นี้ถูกทำลายก็คือมาจาก supply ของ time frame ใหญ่เพราะฉะนั้น มุมมองแรกที่ผมคิดได้คือกราฟ มีโอกาส พักตัวตาม time frame ใหญ่นะครับผมจะหาจังหวะในการย่อ sell นะครับถ้า demand ของ time frame 5 นาทีนี้ถูกทำลายนะครับผมก็จะ sell ต่อไปนะฮะ sell ต่อไปที่ไหนบ้างเดี๋ยว ผมค่อยหาเป้าลงให้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเห็น demand แบบนี้เราก็สามารถโฟกัสไว้ได้แค่จุดนี้ นะฮะ2929นะครับ ประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้น มองไปจุดนี้ก่อน2929นะครับเป้าแรก เป้าต่อไปนะครับ เป้าต่อไปเดี๋ยวผมหาเพิ่มให้ดีกว่านะฮะเบื้องต้นเนี่ยเอาแค่เส้นนี้ไปก่อนนะถ้าเกิดว่า demand นี้ถูกทำลายนะเราจะ sell ลงมาที่29นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถูกทำลายเราก็ follow buy ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับย่อ buy นะฮะหา demand อย่างเดียวนะ หา demand ย่อ buy อย่างเดียวไม่ต้องกลัวนะครับว่าอยู่ใน supply นะครับตราบใดที่ demand ยังไม่ถูกทำลายนะครับไม่ต้องไปกลัว ตราบใดที่ demand ไม่ถูกทำลายไม่ต้องกลัวนะครับ follow อย่างเดียวนะครับถึงจะอยู่ใน supply แต่ถ้า demand ยังใช้การได้อยู่เราก็ยัง follow ได้เรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เปิด M5 นะครับแล้วก็ ตีเส้นตามนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ mark ราคาให้นะฮะ ตรงนี้ ดูที่ตัวเลขสีน้ำเงินนะครับ 2941.7 นะฮะ ถึง 2938.99 นะครับ ตรงนี้ถ้าเขาส่งราคาขึ้นไปต่อ ขึ้นไปเลยนะครับ เราก็หา demand ตัวใหม่นะฮะในการรอรับราคาไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะเข้าใจตรงกันนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram ผมนะครับ ก็ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ